PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเรื่องที่แบบว่ากำลังเป็นที่สนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือบทบาทของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ในแวดวงการศึกษาค่ะ และที่พิเศษกว่านั้นคือเราจะมองผ่านเลนส์ของการศึกษาที่ยั่งยืน หรือ Sustainable Education ด้วยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ อ้างอิงจากการทบทวนวรรณกรรมแบบเป็นระบบเลยนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลบรรณานุกรมด้วย หรือที่เรียกว่า Systematic and Bibliometric Review ซึ่งเข้มข้นมากจริง ๆ ค่ะ งานนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Sustainable Futures ฉบับปี สองพันยี่สิบห้า โดยคุณอมารอบูลิบเดเขาไปรวบรวมงานศึกษามาตั้ง หกร้อยหนึ่ง ชิ้นนะคะ ที่เผยแพร่กันในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานี้เอง คือ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญนะคะ เกี่ยวกับเทรนด์ปัจจุบัน ความท้าทายที่เราอาจจะต้องกังวล แล้วก็ทิศทางในอนาคตของ เอ ไอ ในการศึกษาหรือ AIED จากข้อมูลที่เยอะมากๆนี้ มาดูกันค่ะว่าภาพรวมตอนนี้เป็นยังไง มีอะไรน่าตื่นเต้น หรือมีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษบ้างไหม
ครับภาพที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ จากการรวบรวมข้อมูลนี้ก็คือการวิจัยด้าน AIED เนี่ยเติบโตเร็วมากจริง ๆ โดยเฉพาะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา เหมือนกับมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ซึ่งก็น่าจะมาจากอาสองปัจจัยหลัก ๆ นะครับ อย่างแรกคือ การที่ทุกอย่างต้องปรับเข้าสู่ดิจิทัลเร็วขึ้นมากจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กับอีกส่วนคือเทคโนโลยี เอ ไอ เองที่มันมันพัฒนาแบบก้าวกระโดดมาก ๆ ในช่วงนั้นพอดีเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูประเด็นสำคัญกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากนะคะ คืองานวิจัยเขาพบว่าการพัฒนา เอ ไอ มาใช้ในการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ย เหมือนจะยังไม่ค่อยได้เชื่อมโยงกับทฤษฎีการเรียนรู้เดิมๆ ที่นักการศึกษาเขามีกันมานานแล้วเท่าไหร่ อย่างเช่น ทฤษฎี constructivism ที่ว่าคนเราเรียนรู้จากการสร้างความรู้ด้วยตัวเอง หรือ behaviorism ที่มองว่าการเรียนรู้คือการปรับพฤติกรรมอะไรแบบนี้นะคะทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นจุดที่น่าสังเกตคะ
อืม เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากครับ คือ คือถ้าเราสร้างเครื่องมือ เอ ไอ โดยที่ไม่ได้คิดว่ามันจะไปสนับสนุนปรัชญาการเรียนรู้แบบไหนเนี่ย สุดท้ายเครื่องมือนั้น มันอาจจะอาจจะไม่ได้ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ลึกซึ้งจริง ๆ ก็ได้นะครับ ตัวอย่างง่าย ๆ เลยก็คือ A I อาจจะเก่งมากในการช่วยให้เด็กท่องจำเนื้อหาตามแนวคิด behaviorism แต่กลับไม่ได้ส่งเสริมให้เด็กคิดวิเคราะห์หรือว่าแก้ปัญหาเป็น ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจของ constructivism เลย ที่เชื่อว่าคนเราเรียนรู้จากการลงมือทำสร้างความเข้าใจขึ้นมาเอง เหมือนต่อจิ๊กซอว์ไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆ แต่แต่ในทางกลับกัน A I ก็มีศักยภาพสูงมากนะครับที่จะสนับสนุนทฤษฎีเหล่านี้ได้ เช่น การใช้ A I สร้างสถานการณ์จำลองหรือ simulation ให้ผู้เรียนได้ลองผิดลองถูก อันนี้ก็สนับสนุน constructivism ชัดเจน หรือสร้างระบบที่ปรับเนื้อหาให้ยากง่ายพอดีกับผู้เรียนแต่ละคน หรือ adaptive learning นะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับ behaviorism หรือแม้แต่สร้างแพลตฟอร์ม ให้ผู้เรียนทำงานร่วมกันออนไลน์แบบ collaborative learning ตามแนวคิด socio cultural theory ที่มองว่าสังคม วัฒนธรรม มีส่วนสำคัญต่อการเรียนรู้ และก็ยังรวมถึงทฤษฎีอื่น ๆ อีกหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น situated learning adaptive learning theory cognitive load theory อะไรพวกนี้ด้วยครับ
ฟังดูแล้ว เอ ไอ นี่มันเป็นได้ทั้งเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ แต่ก็ต้องใช้ให้ถูกหลักถูกที่ถูกทางด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้พอขยับมาดูในกลุ่มเด็กที่เล็กลงมาหน่อยอย่างระดับอนุบาลถึงมัธยมปลายหรือ เค สิบสอง นะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีการพูดถึงเรื่อง personalized learning กับ เอ ไอ literacy กันเยอะ
ใช่ครับ ในระดับ เค สิบสอง เนี่ยมีความพยายามนำ A I มาใช้เพื่อปรับการเรียนให้เข้ากับนักเรียนแต่ละคนมากขึ้นจริง ๆ แล้วก็เริ่มมีการสอนให้เด็กรู้จักและเข้าใจ A I ว่ามันคืออะไรทำงานยังไง ซึ่งเรียกว่า A I literacy ข้อมูลก็ชี้ว่าทางสหรัฐอเมริกากับจีนนี่ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องนี้นะครับ มีการทดลองใช้วิธีสอนใหม่ๆ ร่วมกับ A I อย่างเช่น Project Based Learning หรือ พี บี แอล ที่ให้เด็กลงมือทำโครงงานจริง หรือ Blended Learning ที่เรียนผสมผสานกันในห้องกับออนไลน์ หรือ Inquiry Based Learning ที่เน้นให้เด็กตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบเอง ผลลัพธ์เบื้องต้นก็ดูดีนะครับ คือช่วยให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้น การสอนก็ปรับให้เหมาะกับแต่ละคนได้ดีขึ้น ช่วยให้เข้าใจคอนเซ็ปต์ A I แล้วก็ส่งเสริมทักษะสำคัญอย่างการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม อะไรพวกนี้ครับ
อืม แต่ก็ยังเหมือนมีสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อ หรือว่าเป็นช่องว่างอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมคะ อย่างเช่น งานวิจัยส่วนใหญ่ยังเป็นขนาดเล็ก หรือยังต้องการข้อมูลเชิงลึกจากมุมมองของครูและนักเรียน จริง ๆ ว่าเขารู้สึกยังไงกับการใช้ เอ ไอ รวมถึงการบูรณาการ เอ ไอ เข้าไปในวิชาสายศิลป์ด้วย หรือ STEAM ไม่ใช่แค่ STEM อย่างเดียว แล้วก็ปัญหาคลาสสิกเรื่องความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยีหรือ Digital Divide เนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ
ประเด็นนั้นถูกต้องเลยครับ ยังมีช่องว่างที่ต้องเติมเต็มอีกมากจริง ๆ โดยเฉพาะการศึกษาผลกระทบในระยะยาวนะครับ แล้วก็การทำความเข้าใจประสบการณ์ของผู้ใช้จริง ๆ ทั้งครูและนักเรียน แล้วก็เรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึง ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก นอกจากนี้การทบทวนวรรณกรรมที่เน้นเฉพาะ A I ใน เค สิบสอง โดยตรง ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะรวมๆอยู่ในภาพใหญ่ของการศึกษาไปเลยครับ
ค่ะ ทีนี้มาถึงประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลย แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะมากเวลาเราคุยเรื่อง เอ ไอ ก็คือเรื่องจริยธรรมค่ะ ในงานวิจัยนี้เขาสะท้อนความกังวลอะไรบ้างคะในบริบทของการศึกษา
โอ้โห เรื่องจริยธรรมนี่เป็นหัวข้อใหญ่มากในงานวิจัยเลยครับ ความกังวลหลักๆ นี่มีหลายด้านเลย ที่ชัดเจนที่สุดก็คือความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูล หรือ data privacy and security นะครับ เพราะว่าระบบ เอ ไอ โดยเฉพาะที่ทำเรื่อง personalized learning เนี่ย มันต้องเก็บแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนเยอะมาก คำถามคือข้อมูลจะปลอดภัยไหม ใครเอาไปใช้อะไรได้บ้าง อันนี้เรื่องใหญ่ ถัดมาก็คืออคติในอัลกอริทึมหรือ algorithmic bias ครับ ลองนึกภาพว่าถ้า เอ ไอ ถูก train ไว้ข้อมูลที่มีอคติแฝงอยู่ เช่น อคติทางเพศ หรือเชื้อชาติ มันก็อาจจะตัดสินใจหรือให้คำแนะนำที่ส่งผลเสียต่อนักเรียนบางกลุ่มได้โดยไม่ตั้งใจเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องความโปร่งใส ความรับผิดชอบ หรือ transparency and accountability คือเราเข้าใจไหมว่า เอ ไอ ตัดสินใจแบบนี้เพราะอะไร ถ้ามันผิดพลาดใครจะรับผิดชอบ และที่สำคัญมาก ๆ คือต้องแน่ใจว่าการใช้ เอ ไอ นั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียนจริง ๆ หรือ beneficence ไม่ใช่แค่เพื่อความสะดวกของระบบ แล้วก็รวมถึงประเด็นความเท่าเทียมในการเข้าถึง equity and access ที่เราคุยกันไปแล้วด้วยครับ
โอ้ฟังงูแต่เรื่องซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วในงานวิจัยเขามีแนวทางในการรับมือกับความท้าทายทางจริยธรรมเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มีการเสนอให้นำกรอบคิดทางจริยธรรม หรือ ethical frameworks มาใช้เป็นแนวทางนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะมีสูตรสำเร็จเดียวนะครับ แต่เป็นการผสมผสานมุมมองต่างๆ เพื่อให้การตัดสินใจมันรอบคอบขึ้น เช่น มองจากมุมประโยชน์ส่วนรวมหรือ utilitarianism ว่าทางเลือกไหนให้ผลดีกับคนหมู่มากที่สุด มองจากมุมของหลักการและหน้าที่ หรือ deontology เช่น การเคารพสิทธิส่วนบุคคล เป็นสิ่งที่ต้องทำเสมอ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง หรือมองจากมุมของการสร้างคุณธรรม หรือ virtue ethics ว่าการกระทำนี้มันส่งเสริมคุณลักษณะที่ดีงามหรือไม่ การใช้กรอบคิดหลาย ๆ แบบมาช่วยกันมอง จะทำให้เห็นภาพรอบด้านขึ้นครับ แต่ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องการการศึกษาและพัฒนาอีกมากนะครับ โดยเฉพาะการสร้างกรอบจริยธรรม ที่มันเฉพาะเจาะจงกับบริบทของ เอ ไอ ในการศึกษาจริง ๆ รวมทั้งการหาวิธีลดอคติในทางปฏิบัติ แล้วก็การพัฒนากฎระเบียบที่มันตามทันเทคโนโลยีด้วยครับ อันนี้สำคัญมาก
เข้าใจเลยค่ะว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องจริง ๆ ทีนี้เราลองมาดูฝั่งเทคนิคกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเทคโนโลยี เอ ไอ แบบไหนที่เขาใช้กันเยอะในการศึกษา
ครับ ถ้าดูตามงานวิจัยอะเทคนิคหลักๆ ที่ถูกนำมาใช้ก็มีเอ่อ machine learning หรือ เอ็ม แอล ซึ่งเป็นหัวใจของ เอ ไอ สมัยใหม่เลย มีทั้งแบบ supervised learning ที่เรียนรู้จากข้อมูลตัวอย่างที่มีคำตอบแล้ว เช่น การทำนายผลการเรียน แบบ unsupervised learning ที่หาโครงสร้างหรือ pattern ในข้อมูลเอง เช่น การจัดกลุ่มนักเรียนตามสไตล์การเรียนรู้ แล้วก็แบบ reinforcement learning ที่เรียนรู้จากการลองผิดลองถูกเพื่อรางวัล อันนี้จะเจอในระบบสอนเสริมอัจฉริยะ อีกเทคนิคที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ natural language processing หรือ เอ็น แอล พี นะครับ คือการประมวลผลภาษาธรรมชาติ ที่ทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจแล้วก็สร้างภาษาของมนุษย์ได้ อันนี้ใช้เยอะมากในพวกแชทบอทช่วยสอน ระบบตรวจการบ้านอัตโนมัติ หรือเครื่องมือช่วยแปลภาษา นอกจากนั้นก็มีการใช้ learning analytics คือการวิเคราะห์ข้อมูลการเรียนรู้เพื่อหาข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การสร้างห้องเรียนเสมือนหรือ virtual classrooms
อืม การประยุกต์ใช้เทคนิคเหล่านี้ก็ดูจะวนๆ อยู่กับการสร้างการเรียนรู้ที่เหมาะกับแต่ละคน หรือ personalized learning การให้ feedback ที่ดีขึ้น การเรียนรู้ผ่านการจำลองสถานการณ์ หรือการมี เอ ไอ มาช่วยตอบคำถามทำนองนี้ใช่ไหมคะ แต่ก็ยังพ่วงความท้าทายเดิมๆมาด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ธีมหลักๆ ของการประยุกต์ใช้ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยครับ แต่ทุกการประยุกต์ใช้ก็มักจะมาพร้อมกับคำถามด้านจริยธรรม และความท้าทายเชิงเทคนิคเสมอ เช่น ระบบมันซับซ้อนพอที่จะเข้าใจความแตกต่างของนักเรียนได้จริงไหม ครูจะทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้ยังไง แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะ โครงสร้างพื้นฐานอีกล่ะ ยังมีช่องว่างอีกหลายเรื่องที่ต้องพัฒนาครับ เช่น ทำยังไงให้ เอ ไอ เข้าใจและตอบสนองต่อความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้ดีขึ้น จะประเมินผล เอ ไอ ทางการศึกษาอย่างมีมาตรฐานได้ยังไง และที่สำคัญคือ จะสร้าง เอ ไอ ที่ช่วยให้เกิดการเรียนรู้รูปแบบใหม่ๆ ที่ต่างไปจากเดิมได้ไหม ไม่ใช่แค่ทำให้ของเดิมมันเร็วขึ้นหรือสะดวกขึ้นเท่านั้น
นั่นสินะคะ การก้าวข้ามรูปแบบเดิมๆ นี่น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ทีเดียวเลยค่ะ กลับมาที่แกนหลักของเราวันนี้เรื่องความยั่งยืนค่ะ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยให้การศึกษามันยั่งยืนขึ้น ในความหมายไหนได้บ้างคะ
ครับ ในงานวิจัยพูดถึงความยั่งยืนในหลายมิติเลยครับ มิติแรกที่ชัดเจนคือเรื่องประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากร เช่น การลดใช้กระดาษ การทำงานบางอย่างอัตโนมัติ ทำให้ประหยัดเวลาประหยัดทรัพยากร มิติที่ สอง คือการเรียนรู้เฉพาะบุคคล ซึ่งถ้าทำได้ดีจริง ๆ มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ทางการศึกษาที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำทางการเรียนรู้ได้ส่วนหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของ ยู เอ็น ข้อที่ สี่ หรือ เอส ดี จี สี่ ว่าด้วยการศึกษาที่มีคุณภาพ มิติที่ สาม คือการเพิ่มการเข้าถึงการศึกษา โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล หรือสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดต่างๆ และมิติสุดท้ายคือการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้คนสามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ได้สะดวกขึ้นครับ
ฟังดูมีประโยชน์หลายด้านเลยนะคะ แต่การจะสร้างระบบ เอ ไอ เพื่อการศึกษาที่ยั่งยืนจริง ๆ มันคงไม่ได้ดูแค่ประโยชน์ปลายทางอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การจะทำให้ระบบ AIED มันยั่งยืนได้จริง ๆ เนี่ย ต้องมองรอบด้านมาก ๆ เลย ตั้งแต่ตัวระบบ เอ ไอ เอง มันใช้พลังงานเยอะไหม อันนี้ก็กระทบสิ่งแวดล้อม มันขยายขนาดรองรับคนเยอะๆได้หรือเปล่า หรือ scalability ข้อมูลปลอดภัยไหม หรือ data security อาจจะต้องอิงมาตรฐานสากลอย่าง จี ดี พี อาร์ ด้วย หลักจริยธรรมต่างๆ ที่เราคุยกันไป คนใช้แล้วรู้สึกดีไหม หรือ user experience มันเชื่อมต่อกับระบบเดิมได้หรือเปล่า หรือ interoperability คุ้มค่ากับการลงทุนไหม ครูพร้อมใช้ไหม ต้องมีการอบรมนะ แล้วก็ต้องมีกระบวนการปรับปรุงต่อเนื่องด้วยครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่เหมือนกัน ทั้งเรื่องต้นทุนเริ่มแรกที่สูง ปัญหา digital divide ที่บางพื้นที่ยังไม่มีโครงสร้างพื้นฐานพร้อม ประเด็นจริยธรรมซ้ำๆเดิมๆที่เราก็ยังกังวลกันอยู่ การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงจากคนทั้งครูทั้งนักเรียน การควบคุมคุณภาพเนื้อหาที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมา และการหาจุดสมดุลที่เหมาะสมระหว่างประสิทธิภาพของ เอ ไอ กับคุณค่าของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์จริง ๆ ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในการเรียนรู้ครับ
ค่ะ และก็ยังมีช่องว่างที่ต้องวิจัยต่อยอดกันไปอีกใช่ไหมคะ เช่นการหาวิธีทำให้ เอ ไอ มันเข้าถึงง่าย และเท่าเทียมมากขึ้น อาจจะต้องมีโมเดลที่ราคาถูกลง หรือใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทมากขึ้น และการบูรณาการเข้ากับระบบการเรียนการสอนเดิม ให้มันเนียนๆแล้วก็ส่งเสริมกันจริง ๆ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ การทำให้เทคโนโลยีนี้เข้าถึงง่าย และผสานเข้ากับการเรียนการสอนเดิมได้จริงเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้ เอ ไอ ช่วยการศึกษาได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ครับ
ค่ะ ทีนี้ลองขยับไปดูในระดับที่สูงขึ้นอย่างมหาวิทยาลัยกันบ้างค่ะ ในระดับอุดมศึกษา เอ ไอ ถูกนำมาใช้ในบทบาทไหนบ้างคะ
ครับ ในระดับอุดมศึกษาก็มีการนำ เอ ไอ มาใช้หลากหลายรูปแบบเลยครับ เช่น ใช้ทำนายแนวโน้มของนักศึกษา อย่างเช่นคาดการณ์ว่าใครมีความเสี่ยงจะเรียนไม่จบ หรือมีปัญหาการเรียน เพื่อจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงที หรือ student retention มีการใช้ เอ ไอ สร้างโปรไฟล์ผู้เรียน เพื่อช่วยแนะแนวการเรียน หรืออาชีพที่เหมาะสม มีการนำมาช่วยงานธุรการเยอะมากครับ เช่น ตรวจข้อสอบปรนัย จัดตารางสอน ตารางสอบ หรือแม้แต่ช่วยคัดกรองใบสมัคร นอกจากนี้ยังใช้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพงานวิจัย เช่น วิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล หรือช่วยหาบทความที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญคือ ช่วยเพิ่มการเข้าถึงสำหรับนักศึกษาที่มีความต้องการพิเศษ หรือนักศึกษาต่างชาติที่ไม่ถนัดภาษาท้องถิ่น เทคนิคที่ใช้ก็หลากหลายครับ ตั้งแต่สถิติพื้นฐานอย่าง linear regression ไปจนถึงโมเดลซับซ้อนอย่าง decision trees หรือ neural networks ครับ
แล้วเขาดูกันยังไงคะว่าการนำ เอ ไอ มาใช้ในมหาวิทยาลัยมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
อ๋อ ตัวชี้วัดความสำเร็จก็มีหลายด้านครับ ที่ชัดๆก็คือ คุณภาพการศึกษาโดยรวมดีขึ้นหรือไม่ ประสิทธิภาพการทำงานของมหาวิทยาลัยสูงขึ้นหรือเปล่า ช่วยให้เกิดนวัตกรรมงานวิจัยใหม่ ๆ ได้หรือไม่ มีการใช้งานอย่างรับผิดชอบ และมีจริยธรรมหรือเปล่า อันนี้สำคัญ นักศึกษาและอาจารย์พอใจกับการใช้งานไหม และสุดท้ายคือมันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือ อาร์ โอ ไอ หรือไม่ แต่ก็ต้องบอกว่าช่องว่างในการวิจัยระดับอุดมศึกษา ก็ยังคล้ายๆกับภาพรวมนะครับ คือการเชื่อมโยงกับทฤษฎีการสอนยังไม่ชัดเจนนัก งานวิจัยส่วนใหญ่ยังมาจากประเทศพัฒนาแล้วทำให้ยังขาดความเข้าใจในบริบทอื่น ๆ และประเด็นจริยธรรมกับความเป็นส่วนตัว ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญอย่างสูงอยู่ครับ
เข้าใจค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองเจาะไปที่การเรียนภาษาโดยเฉพาะเลยดีไหมคะ เพราะน่าจะเป็นด้านที่มีเครื่องมือ เอ ไอ ให้เห็นเยอะมากๆเลย
ใช่เลยครับ ด้านการเรียนภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างประเทศหรือ อี เอฟ แอล เนี่ยมีการใช้ เอ ไอ เยอะจริง ๆ เครื่องมือที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยก็เช่น ระบบช่วยตรวจการเขียนอัตโนมัติ หรือ เอ ดับเบิลยู อี อย่าง Grammarly ที่ช่วยเช็ค grammar สไตล์การเขียน ระบบสอนเสริมอัจฉริยะ หรือ ไอ ที เอส อย่างแอป Duolingo ที่ปรับบทเรียนตามความสามารถของเรา ระบบที่ช่วยตรวจหาข้อผิดพลาดในการใช้ภาษา การใช้แชทบอทเพื่อฝึกสนทนาหรือ ซี เอ็ม ซี แพลตฟอร์มที่ปรับเนื้อหาการเรียนให้เหมาะกับเราโดยเฉพาะ หรือ personalization อย่าง Babbel การสร้างสภาพแวดล้อมจำลองให้ฝึกภาษา เช่น คุยกับ วี อาร์ Tutor หรือแอปช่วยฝึกการออกเสียงหรือ pronunciation training อย่าง Elsa อะไรพวกนี้ครับ
โอ้โห เยอะมากจริง ๆ ค่ะ ประโยชน์หลักๆ ของเครื่องมือเหล่านี้คืออะไรคะ
หลักๆ เลยนะครับ คือช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมหรือ engagement เพราะมันมักจะออกแบบมาให้สนุกเหมือนเล่นเกม ช่วยสร้างแรงจูงใจหรือ motivation ให้ผู้เรียนอยากเรียนต่อ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือ self-directed learning ตามจังหวะของแต่ละคน เพิ่มประสิทธิภาพหรือ efficiency ในการเรียนรู้บางด้าน เช่นการจำศัพท์หรือฝึกรูปแบบประโยค และที่สำคัญคือช่วยสร้างความมั่นใจหรือ confidence ให้ผู้เรียนกล้าที่จะลองใช้ภาษามากขึ้น เพราะ เอ ไอ มันไม่ตัดสินเราเหมือนคุยกับคนจริง ๆ ครับ
แต่เหรียญก็มีสองด้านเสมอเลยนะคะ ความท้าทายหรือข้อกังวลในการใช้ เอ ไอ เรียนภาษามีอะไรบ้างคะ
ครับก็มีหลายประเด็นเหมือนกันครับ เช่น มีความกังวลว่าถ้าพึ่ง เอ ไอ มากไป อาจจะทำให้ทักษะการคิดวิเคราะห์ หรือ critical thinking หรือความคิดสร้างสรรค์หรือ creativity ของผู้เรียนลดลงหรือเปล่า มันเปิดช่องให้เกิดการทุจริตทางวิชาการง่ายขึ้นไหม เช่นใช้ เอ ไอ ช่วยทำการบ้านทั้งหมดเลย ค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงเครื่องมือดีๆ ก็อาจจะสูงนะครับ ครูผู้สอนเองอาจจะยังตามไม่ทันเทคโนโลยี หรือไม่รู้วิธีนำมาใช้ในห้องเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และการบูรณาการเข้ากับหลักสูตรเดิมก็อาจจะไม่ง่ายนัก ยังมีเรื่องที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะครับ เช่น ผลกระทบจริง ๆ ที่มีต่อครูเป็นอย่างไร ประเด็นจริยธรรมเฉพาะของการใช้ เอ ไอ เรียนภาษา การนำเทคโนโลยีที่เข้าใจอารมณ์ผู้เรียนหรือ affective computing มาใช้จะช่วยได้แค่ไหน ทำอย่างไรให้ AI ปรับตัวเข้ากับผู้เรียนที่หลากหลายมาก ๆ ได้ดีขึ้น และจะพัฒนาครูให้พร้อมรับมือเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ มาถึงเรื่องที่น่าจะฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ คือแบบจำลองภาษาขนาดใหญ่หรือ Large Language Models อย่างพวก จี พี ที โฟร์ หรือ Gemini หรือแชทบอทต่างๆ ที่ใช้ แอล แอล เอ็ม เป็นสมองกลข้างหลังเนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้เข้ามามีบทบาทกับการศึกษาอย่างไรบ้างคะ
แอล แอล เอ็ม นี่เป็นประเด็นร้อนแรงมากในการศึกษาตอนนี้เลยครับ งานวิจัยชี้ให้เห็นศักยภาพมหาศาลจริง ๆ ทั้งในแง่การสร้างการเรียนรู้ที่ปรับให้เข้ากับแต่ละคนได้อย่างละเอียดมาก ๆ ที่เรียกว่า hyper personalization การให้feedback ที่ละเอียดและรวดเร็ว การสร้างกิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจหรือ engagements การช่วยให้เข้าถึงข้อมูลและความรู้ได้ง่ายขึ้นมาก การช่วยงานธุรการของครู เช่น สรุปเนื้อหาหรือร่างแผนการสอน การวิเคราะห์ข้อมูลการเรียนรู้เพื่อหาข้อมูลเชิงลึก หรือแม้แต่ใช้เป็นเครื่องมือสนับสนุนด้านสุขภาพจิตเบื้องต้นได้ด้วย เพราะมันพร้อมรับฟังโดยไม่ตัดสิน นอกจากนี้ยังช่วยรวมรวมและสังเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากได้เร็ว และรองรับผู้ใช้จำนวนมากพร้อมกันได้ โอกาสในการนำไปใช้ก็มีตั้งแต่ระดับ เค สิบสอง ไปจนถึงมหาวิทยาลัยเลยครับ ทั้งช่วยพัฒนาหลักสูตร ปรับเปลี่ยนวิธีการประเมินผล เช่น อาจจะเน้นที่กระบวนการคิดมากกว่าคำตอบสุดท้าย ส่งเสริมให้นักเรียนคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับข้อมูลที่ได้จาก เอ ไอ เอง และช่วยนักวิจัยในการทำงานได้เยอะมากครับ
ฟังดูเหมือนมีแต่ข้อดีนะคะ แต่แน่นอนว่ามันต้องมีความท้าทายหรือความเสี่ยงซ่อนอยู่ด้วยแน่ ๆ เลย
แน่นอนครับ ความท้าทายมีไม่น้อยเลย ที่สำคัญมาก ๆ คือประเด็นลิขสิทธิ์ครับ เพราะ แอล แอล เอ็ม ถูกฝึกด้วยข้อมูลมหาศาลจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งอาจมีข้อมูลติดลิขสิทธิ์ปนอยู่ การนำผลลัพธ์ไปใช้อาจมีปัญหาได้ ถัดมาคืออคติหรือ bias และความไม่เป็นธรรมหรือ fairness ที่อาจฝังอยู่ในข้อมูลที่ใช้ train ทำให้คำตอบหรือเนื้อหาที่ แอล แอล เอ็ม สร้างขึ้น มีความลำเอียงโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องทักษะและความเข้าใจของผู้ใช้ หรือ เอ ไอ literacy ที่อาจจะยังไม่เพียงพอทำให้ใช้ไม่เป็นหรือเชื่อข้อมูลผิดๆได้ง่าย ความยากในการตรวจสอบว่างานชิ้นไหนนักเรียนทำเอง หรือให้ เอ ไอ ทำหรือ academic integrity ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากในตอนนี้ ต้นทุนในการพัฒนาและใช้งาน แอล แอล เอ็ม ที่มีคุณภาพสูงก็ยังแพงอยู่ ความกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูลที่ป้อนเข้าไป และประเด็นเรื่องความยั่งยืนด้านพลังงาน เพราะการ train และการรันโมเดลใหญ่ ๆ พวกนี้ใช้พลังงานมหาศาลเลยครับ ตอนนี้ก็มีการวิจัยเยอะมากครับ ว่าจะใช้แชทบอทมาช่วยสอนเสริม หรือเรียนภาษา หรือสนับสนุนสุขภาพจิต หรือช่วยงานธุรการหรือวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างไรบ้าง
แล้วมองไปข้างหน้าล่ะคะ ทิศทางของ แอล แอล เอ็ม ในการศึกษาจะเป็นอย่างไรต่อคะ
อนาคตน่าจะเห็นการนำ แอล แอล เอ็ม ไปใช้ในวงกว้างขึ้นอีกครับ เช่น ในการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับคนทำงาน การพัฒนาเครื่องมือสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ การเป็นผู้ช่วยสำหรับพัฒนาครู การให้คำปรึกษาแนะแนว หรือแม้แต่การสร้างประสบการณ์เรียนรู้ที่สมจริงมาก ๆ ผ่านการผนวกกับเทคโนโลยีโลกเสมือน อย่าง วี อาร์ เอ อาร์ นอกจากนี้ยังน่าจะเห็นการพัฒนาระบบนิเวศดิจิทัลทางการศึกษา หรือ Digital Ecosystems ที่เชื่อมโยงเครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆ เข้าด้วยกัน และการออกแบบหน้าตาโปรแกรม หรือ User Interface ที่ทำให้ใช้งานง่ายและเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
ค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายของการเจาะลึกในวันนี้แล้วนะคะ คือการนำ เอ ไอ ไปใช้ในสาขาวิชาเฉพาะทางต่างๆ มีตัวอย่างที่น่าสนใจจากงานวิจัยไหมคะ
ครับ มีการยกตัวอย่างหลายสาขาเลยครับ เช่นในสาขาการแพทย์ มีการใช้ เอ ไอ สร้าง simulation ให้นักศึกษาแพทย์ได้ฝึกทักษะทางคลินิกในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย หรือในสาขาบัญชี มีการใช้ เอ ไอ ช่วยตรวจการบ้านโจทย์คำนวณ หรือวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินเบื้องต้น ในสาขาวิศวกรรมก็ให้การใช้ เอ ไอ สร้าง simulation หรือ Virtual Lab ให้นักศึกษาได้ทดลองโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์จริงราคาแพง ในสาขาพยาบาลศาสตร์ใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างสถานการณ์จำลองเพื่อให้ฝึกการตัดสินใจในภาวะต่างๆ หรือในสาขาเภสัชศาสตร์ ก็เริ่มมีการนำ เอ ไอ มาใช้ แต่ก็ยังมีความกังวลเรื่องความพร้อมและจริยธรรมอยู่พอสมควร หรือในสาขาธุรกิจก็ใช้ เอ ไอ ช่วยตรวจงานเขียนรายงานหรือให้feedback ซึ่งจะเห็น pattern คล้ายๆกันครับ คือมีทั้งข้อดี เช่นการปรับให้เหมาะกับบุคคล ระบบอัตโนมัติ การมีส่วนร่วม มีโอกาส เช่น การวิเคราะห์ขั้นสูง การสนับสนุนเรียลไทม์ มีความท้าทาย เช่น การพึ่งพาเทคโนโลยีมากไป ความเป็นส่วนตัว ปฏิสัมพันธ์มนุษย์ลดลง และมีภัยคุกคาม เช่น การลดทอนทักษะคิดวิเคราะห์ ความกังวลเรื่องอาชีพในอนาคต หรือเรื่องจริยธรรม เภสัชศาสตร์นะครับ พวกเขาก็กังวลว่า เอ ไอ จะเข้ามาแย่งงาน หรือทำให้บทบาทวิชาชีพของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างไรในอนาคต
ขอบคุณมากค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า เอ ไอ มีศักยภาพสูงมากจริง ๆ ที่จะเข้ามาพลิกโฉมการศึกษาได้ ทั้งในแง่ของการสร้างการเรียนรู้ที่ตรงจุด มีประสิทธิภาพมากขึ้น การบริหารจัดการที่ดีขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยส่งเสริมความยั่งยืนได้ด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความท้าทายที่ซับซ้อนมาก ๆ ทั้งเรื่องจริยธรรม ความเหลื่อมล้ำ การปรับตัวของครูและนักเรียน และคำถามเชิงปรัชญาว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการให้การศึกษาเป็นไปในทิศทางไหนกันแน่ การจะนำ เอ ไอ มาใช้จึงต้องทำอย่างรอบคอบมาก ๆ โดยยึดเป้าหมายหลักของการศึกษา และคุณค่าความเป็นมนุษย์เป็นสำคัญเลยนะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกัน มีคำถามสำคัญที่งานวิจัยนี้ชวนให้เราคิดต่อมาก ๆ เลยครับ นั่นคือ ในขณะที่ เอ ไอ พัฒนาไปเร็วมาก และมีทั้งประโยชน์และข้อควรระวังมากมายแบบนี้ ระบบการศึกษาของเราจะกำกับทิศทางการพัฒนาเครื่องมือ เอ ไอ เพื่อการศึกษา หรือ AIED เหล่านี้ได้อย่างไร เพื่อให้มั่นใจว่ามันจะถูกนำมาใช้เพื่อส่งเสริมความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และการคิดเชิงวิพากษ์อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพผิวเผิน หรือการวัดผลที่ทำได้ง่าย ๆ เท่านั้น นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราทุกคนในสังคม โดยเฉพาะในแวดวงการศึกษา ต้องช่วยกันหาคำตอบนะครับ เพื่อให้ เอ ไอ เป็นพลังที่ช่วยยกระดับการเรียนรู้ของมนุษย์ได้อย่างแท้จริงและยั่งยืนครับ
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.